ครับ สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับสู่ งานแถลงข่าวนะครับกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับ ผมเข้าใจว่า อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเรื่องนี้ผมเข้าใจว่าในนี้ทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในวงการประกันภัยนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คงมีส่วนร่วมในการ ช่วยกันพัฒนาอุตสาหกรรมประกันภัยให้ สังคมเราอย่างตลอดมานะครับ ช่วงนี้ผมเชื่อว่าเป็นช่วงที่เราอยู่ในยุคของการเปลี่ยนแปลง นะครับและมีความที่ไม่แน่นอนค่อนข้างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสิ่งแวดล้อม แล้วก็จากสภาพเศรษฐกิจและสังคม เพราะฉะนั้นการเข้าถึงธุรกิจประกันภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนไทย เพราะว่าผมเชื่อมั่นเหลือเกิน พวกเราในฐานะที่อยู่ในวงการประกันส่วนหนึ่งก็รู้ว่าการธุรกิจประกันภัยเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมไทยเราได้ เพราะว่าธุรกิจประกันภัยเป็นธุรกิจที่ บริหารความเสี่ยง จัดการกับความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินและชีวิต ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะสามารถสร้างความมั่นคง ให้กับคนไทยเราได้ เมื่อเรามีความมั่นคงที่ดีเราก็มองว่า เราก็จะสามารถทำสิ่งดีๆให้กับตัวเราเอง และขณะเดียวกันเราก็จะสามารถ เผื่อแผ่ สิ่งดีๆให้กับสังคมเราได้ตามกำลังที่เรามีอยู่ บริษัทเราประกันภัยไทยวิวัฒน์มีความตั้งใจอย่างมุ่งมั่น ที่จะเป็นหลักประกันที่มั่นคง ตลอดทศวรรษ ที่ผ่านมาหรือเจ็ดทศวรรษที่ผ่านมา สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือเราจะพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์และการให้บริการ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่เราก้าวสู่ปีที่เจ็ดสิบสี่ เราก็จะขอยืนหยัด ที่จะอยู่คู่กับคนไทยในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เรายึดมั่นในปณิธาน ที่ เรากล่าวกันเสมอว่าก็คือคิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต สิ่งที่เราพยายามจะทำตลอดเวลาก็คือเราพยายามจะสร้าง ผลิตภัณฑ์ประกันภัย ที่ เจาะจงเหมาะสมกับผู้บริโภค เพราะแต่ละท่านมีวิถีชีวิต และการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไม่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ความเสี่ยงก็จะไม่เหมือนกัน เราพยายามจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ให้เหมาะสมกับแต่ละท่าน หรือที่เขาเรียกกันว่า personalize เพราะเราเชื่อมั่นว่าแต่ละท่านจะได้มีทางเลือก กับความคุ้มครองที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของเขา อย่างวิดิทัศน์ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะทราบดีว่า เราประกันภัยไทยวิวัฒน์ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งใหม่ๆให้กับอุตสาหกรรมประกันภัย มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราพยายามที่จะนำ นวัตกรรม เทคโนโลยี เข้ามาใช้ในการสร้างผลิตภัณฑ์ประกันภัย เรามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำทางด้าน InsurTech เพราะเราเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงการประกันภัยได้ดีขึ้น และได้ง่ายขึ้น ทำให้ธุรกิจประกันภัยสามารถที่จะเติบโตไปคู่กับการเติบโตของเศรษฐกิจและสังคมของคนไทย วันนี้เป็นวันที่เราก้าวสู่ปีที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับเราก็มีหลายๆอย่างที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเข้ามาช่วยกันทำเราจึงมีความคิดขึ้นมาว่าเราสร้างแนวคิดใหม่ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไป คือ Beyond Insurance นะครับเพราะเราคิดว่าการคิดเผื่อสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะสร้างคุณภาพที่ดี ให้กับคนไทยและสังคมไทย จึงเป็นที่มาของกิจกรรมการแถลงข่าวในวันนี้ซึ่งเราจะมีรายละเอียดให้กับทุกๆท่านได้ทราบในรายละเอียดต่อไป แต่ก่อนที่เราจะ proceed ต่อหรือว่าเดินหน้าต่อเนี่ย ผมในนามของบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์ ต้องขอขอบคุณ คู่ค้า partner เราทุกท่านที่สนับสนุนเราจนเราสามารถที่จะ สร้างกิจกรรมอันนี้ร่วมกันสร้างกิจกรรมเหล่านี้เพื่อสังคมของเรา นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทั้งหกมูลนิธินะครับ คือสภากาชาดไทย มูลนิธิคนตาบอด มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก มูลนิธิยุวพัฒน์ มูลนิธิกระจกเงาและมูลนิธิ The Voice ที่เขามาร่วมกิจกรรมกับเราเพื่อจะช่วยกันสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมไทยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของ ประเทศเรา ในสังคมที่มีความแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูง นะครับซึ่งในรายละเอียด เราคงจะเล่าให้สู่ทุกๆท่านให้ทราบเราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับ ขอขอบพระคุณคุณจีรพันธ์